สวัสดีครับผมเพชรวิชัยไฟเตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมใต้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ใต้เลยที่ค่าย
บอกพิกาเน่ครับ
อ่า ที่กระบี่
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
ซุปเปอร์ไบค์ครับ
แล้วคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้าได้
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสี่เก้ากว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเขาก็ได้
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเด่นผาด่างเคยต่อยกันยัง
ยัง
ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยังเขามวยสไตล์
เขา
วันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ก็ดูบนเวทีดีกว่า
อ่าก็คือต่อยตามสไตล์เราก่อน เราไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
รามเนินวันนั้นต่อยกับ
สามจนครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้มา
พาไปคะแนน วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสาม
ร้อยสามวันนี้มาต่อยร้อยสี่เนาะ เมื่อกี้เข้าไปชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่จุดสี่
จุดสี่ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้าอ่ะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยชนะกับค่ายพร้อมแจ้งเกิดด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ไฟต์เลิกคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลได้
สามกิโลได้ เราไม่เกิดมากี่ไฟต์ละ
ประมาณสามสามไฟต์ติดสี่ไฟต์ติดแล้ว
ติด ติดกันเลย แต่วันนี้ต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
เราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
โอ้ฝากทุกคนด้วยเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอาใจนักกลับบ้านให้ได้
อ้าวไฟสี่ไฟต์เนี่ยไม่คิดละต้องเริ่มใหม่เลยนะไอ้น้องโชคดีวันนี้เปิดหัวคู่แรกครับ
ครับ ครับ
เด่นพระด่างแดงก็ดีครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่ากว่าได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงครับ
อ๋ออยู่ที่ทองจากของหลวงที่นี่เองปทุมนี่เนาะ
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นี่
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายหลายคน
พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบสี่ครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรทวีชัย เคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยัง
ใช่ครับ ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือเข่าเหมือนกันครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆครับตาม
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่อ่าอตกครับผม
อตกวันนั้นต่อยกับ
เพชรอลังการครับ
เปมั้ง
ก็ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ครับผม
ร้อยสี่ก็คือเวทวันนี้เลยแล้วเมื่อเช้านี้เข้าไปชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ใช่ครับ ก็เกิน
อยู่
จุดห้าครับ
จุดห้าก็โอ้มาวิ่งยืดเส้นยืดสายยามเช้าเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณห้าหกโลได้ครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ห้าสิบเอ็ดครั้งครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับผม
ขอผมเอาชนะกับค่าย วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วย
ใช่ครับ ครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดี ขอบคุณมากครับ